วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Hitman 3กันนะครับก็เอ่อมันไม่ใช่ Hitman ตัวหลักนะครับเอ่อไม่ไม่ถึงกับเล่นหรอกเป็นการรีวิวมากกว่าโอเคแล้ววันนี้เราจะมารีวิวเกม Hitman 3ที่แจกฟรีในอี c g เกมกันโอเคถ้าไปแล้วก็เพิ่มืมเลย IOI Studio And later established a globe spanning empire in oil, coal, and steel. Both families long since retreated from public view, but their quiet dominance endures to this day. Now, the partners likely suspect that we're coming, so Mr. Gray will infiltrate building controls and disable all oh. electronic doors and elevators. Oh. Stuyvesant and Ingram are about to find they have nowhere left to run. Right. This is our moment, 47. Providence ruined our lives with the flick of a pen. Mm. Today, we return the favor. Happy hunting. Mission. Oh, wow. Mayjapa. Welcome to Dubai 47. Welcome to Dubai 47. Today is the inauguration of the Scepter, and the ceremony is well underway. You will find Marcus Stuyvesant near the building's signature we art installation. Don't While a paranoid Carl Ingram has ensconced himself in his penthouse suite, hmm. security on highest alert. Hmm. Mr. Gray is already in position and ready to assist. Good luck, 47. Good luck, 47. Hmm, locked. 47, use your camera and scan the lock, will you? I think I can override the window's control. What <laughs> อ่า uh, ตัวตัวอะไรวะตัวตัวอะไรเนี่ยหยัดเสียหยัดเสียหยัดเสียเก่งไปนะกดตัวทีแล้ว โอ้ยดี๋ยวๆกูจะเปลี่ยนครับอ๋อโอเคเปลี่ยนเป็นชุดปกติเปลดดี่ยนเป็นชุดสูตรโอเคเปไหนต่อสวัสดีคุณป้านี่ได้ปะเฮ้ยโลป้าเฮ้ยเดี๋ยวๆ ไอ้เฮี้ยกูฆ่าคุณป้าอฮ้ยมันไม่เห็นนะมันไม่เห็นนะกูทำอะไรของกูเนี่ย เฉยคุณป sí, ้าเขาไม่เกี่ยวด้วยเลยคนร้ายหายตัวไปแล้วสวัสดีครับผู้พันสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะะไรอย่างเงี้ย น,นี่นะหักคอด้วยอะโอเคตัวคิวคือการฆ่านะโอเคตัวคิวคือการฆ่า i'm in position, 47. the inauguration is taking place close by. once you've infiltrated it, get your bearings. i'm <laughs> sure there must be floor plans somewhere. understood. we need absolute focus on this one. if ingram and stuyvesant are alerted to our presence, we may lose them for good. we are so close, 47. don't worry. they're not going anywhere. <laughs> เราคือฟตไม่น่าเลยกูไปครับกลัวอะไรเปลี่ยนเป็นไอรลนเป้าหมายมไว้พุ่งชนจะไปพุ่งผ้าหนพุ่งชนแบบเมื่อกี้ก็ไม่ดีนะครับทุกคน ไม่มีฟรีคมามิล่าโอเคอย่าไปอย่าไปกดคิวใส่ใครเข้า,ามั่วนะครับต้องเปลี่ยนเป็นเอ่อนี่เมื่อกี้เห็นคนบั๊กว่ะ เราไปยืนใช้ไม้ได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่มีใครหนาด้วยกูจะสวัสดีให้ทุกคน,นยืนนะ อ,อ่ะถ่ายรูไปไปด้วยเราเล่นนะ่ะเราเล่นนะ่ะเราแค่คนลามาเห็ดคนหนึ่งะขอ,อย,ยืมเพื้อหน่อยนะ Okay, then so we'll change it to Mara. And use. Okay. Sheikh Al Ghazali is reaching out to his worldwide network of lawyers and financial contacts, attempting to restore the lost power base of the Providence partners. If Ingram and Stuyvesant were asked to a meeting. Thinking they'll be told of new developments, I suspect they jump at the chance. There's a lounge area at the top of the building, it can be sealed off for private conversations. Hey, if we lure the targets to do there, this? they'll Look be give me trapped. ôi ơi bừng mấy tông này quá ừ thế mà chuyển chút nơi đất ăn เป็นเออเหรียญแล้วกันนะบรดีกรต้องมีเหรียญมีอครนีดร right, ทารีย์ิ่นค4706 4706ข้าบนสินะปเปิดประตู ที่เราก็ต้องทำก็คือหาเป้าหมายมันต้องขึ้นไปทางไหนอ๋อโอเคเราต้องไปห้อง <got> เอ้ยยิงกูทำไมเน, <I see. S 1> นี่ยนี่เนถ่ายไว้ก่อนดีกว่ารอล่น,นโอ้โอ

มีใครเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับวสนะวัสดีด้วยนะสวัสดีด้วยมีคนเข้ามาแล้วเว้ยเราต้องสงบนิ่งไม่เห็นกูจริงเลย เขาลกินนี้ต้องแนบเนียนม <c oughs> ีสองม <c oughs> ีสา4 <c oughs> สี่คนอเคอย่ามาเซฟให้กูตอนนี้ดิห้าคนเกินมือไหมเกินมีหนึ่งคนอยู่ในห้องนี้ อันนี้สองเราจะตามเข้ามาสองคนอย,ยู่ในห้องนี้ก็มันไม่เห็นเราจริงนี่มันหลีกแป๊บ จมมองไม่เห็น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 มันมาลากศพเพื่อนกลับไปวะเฮ้ยไม่อยากโผล่หน้าออกไปเลยไม่ใช่เกมผีแต่พี่ก็เสียวได้เริ่มงเล่นออกไปกันนะครับ โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคถ้าโผ่ไปยิงตอนนี้น่าจะแตกตื่นมากๆก,กว่านี้เราก็แค่ต้องทำป็นไม่รู้ไม่เห็นสักพักหนึ่งลงข้างเราเลยนะนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวดี่อะไรเดี๋ย 车有点。 งานหนักกว่าเดิมแล้วทีนี้ การฆ่าเขาูวันสุดไม่ใช่เรื่องหน้าที่ของผมนะคุณมาอยู่นี่เอง Them. I hate it. Thank you headshot

เอ็งมาพอดีเลยนี่เอ็งมาพอดีเลยนี่โอ้โยมานี่เลยมานี่เลยเยี่มชุดก่อนด้ไหมเนี่ยโอเคลาลาลา <laughs> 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 oh man, a cup of coffee would be nice. Okay. a drink. มันเป็นความบายศอ,อดสูที่มีเป้าหมายอยู่ตรงหน้าแต่ฆ่าไม่ได้ That's Carl Ingram, Providence partner and b r u s s balls billionaire, a legendary political fixer. Ingram is old money and as rotten as they come. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย,ยมันลงไปที่เดิมเหรออ๋ถ้าเราฆ่าเนีนยไม่ได้นีฆ่านี่แล้วรีบหนีจริงจรงจิงจรงจ,งจ,งจ,งจงงริงเออฆ่านี่แล้วต้องรีบหนี Situation is not. I don't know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 . Wait up, waiter. Is <laughs> <None> this wanker a friend of yours? <laughs> I didn't think so. Multiple laser dots on your forehead, mister. That should tell you to give it up. You idiot. You can't walk away from me we แถวนี้คนเยอะมากมากแต่ถ้าตรงนี้คนน้อยมากๆด้วยเฮ้ยดูด่า,าดูดดา เอาไอ้เช่นนี่ก่อนโอ้โหไม่น่าเลยกูอืมน่าจะฆ่ามันก็ได้ดูว่าอ่าชามันเถอะ Here, here. We got him, 47. Soon there will be no more Providence. You need to find an exit. Our business is done here, but it's far from over. Okay. ทำให้มันเห็นตัวไม่ได้หนีไม่ได้ตรงนี้หนีไม่ได้โอ้มีทางหนีได้ปะ ได้ได้ตรงนี้หนีได้หนีได้ได,ได้ไหมอะ Stop golf. Want blood ไหนวัดทางออกอยู่ข้างบน ได้ไหมตรงนี้กูจะเอาลูกก๊อฟมันทำไมเนี่ลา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 ข้อทีครับเช็ดพื้นอยู่แหละครับนี่ มันแม่งปิดเยอะมากเฮ้ยข้างล่างออกได้ไปข้างล่างอะโอเคทำมันเหอะ ออกท่าไหนได้บ้างวะเนี่มีออกำลังกำลังไปอย่างนี้้ย <c oughs> จะผ่านด่านนี้ไปแล้วที่จะมีด่านนี้ให้เราเล่นเราก็จะเล่นให้ให้คนดูมสวัสดีครับ <c oughs> สวัสดีครับ สวนครัวเฉยไปรีบรีบหน่อยรียบหน่อยค์ไม่วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้กระตุกกระตากไม่ได้เราต้องค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ blind, I, I ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ค่อยๆออถึงประตูทางออกแล้ว Hello man Thank you for mission โอเคก็ได้จบกันไปกีนแล้วอู้หูอีออเตอร์เอ็กเยอะจังวะมีสไนเปอร์ด้วยฮิตแมนฟรีภาคฟรีสตาร์เตอร์ที่อีพิกเกมแจกนะครับก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ครับใช่กดแชร์กดซับสไครป์ผมด้วยก็เท่านี้นะครับขอบคุณครับ